ขออนุญาตมารีวิวของเล่นของน้องนะคะ อันไหนคือของเล่นชิ้นโปรดเล่นได้นานมากแต่อายุ10 เดือน 5 เดือนละที่เริ่มที่แบบเล่นแบบไม่หยุดเลยแล้วก็เล่นทุกวัน ของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของน้องจริงๆมันค่อนข้างจะมีเยอะนะคะที่การเล่นเนี่ยคือคุณอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยศึกษาอยู่ในช่วงทดลอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Little Daiya เย้เดียสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะขออนุญาตมารีวิวของเล่นของน้องนะคะ ที่น้องเล่นตั้งแต่ช่วงแรกเกิดนะคะ มาเรื่อยๆ แล้วก็มีจริงๆเดย่าจะเป็นเด็กที่มีของเล่นไม่เยอะมากค่ะ ด้วยความว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านก็น่าจะเป็นกันนะ CF ของเล่นมาก็แบบบางทีน้องเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งถูกทั้งแพงก็ปะปนกันไป แต่ว่าเชื่อว่ามนุษย์แม่หลายบ้านนะคะ ก็จะของเล่นล้นบ้านแน่นอน แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงของเล่นของเดย่าที่เป็นของเล่นชิ้นโปรดกันก่อนละกันเนาะ เดย่าชอบของเล่นชิ้นไหนที่สุด อันนี้หรอ อันไหนคือของเล่นชิ้นโปรด
คุณเดียช่วยแนะนำของเล่นชิ้นโปรดของน้องหน่อยค่ะ
ของเล่นชิ้นโปรดของน้องก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ อันนี้คือโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะกิจกรรม ซึ่งโต๊ะกิจกรรมเนี่ยมี4ด้าน น้องเริ่มสนใจตั้งแต่ตอนอายุ10 เดือน ซึ่งจริงๆอันนี้มันจะเหมาะสำหรับเด็กแบบตั้งแต่เด็กที่เริ่มหัดคลานหัดตั้งไข่อะค่ะเพราะมันจะมีตัวช่วยเกาะ แล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันเนาะ เป็นตัวฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันของแต่ละมุมโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบว่าให้น้องๆเนี่ยเกาะเดินแล้วก็ดึงความสนใจ ซึ่งไอ้โต๊ะเนี้ยคุ้มที่สุดละตั้งแต่ซื้อมา เพราะว่าน้องจะแบบตื่นเช้ามาแล้วก็จะมาเล่นทุกเช้าทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นนอนมาก็คือเริ่มเล่นเลย ก่อนนอนก็จะมาเล่นประมาณนั้นค่ะ ตัวฟังก์ชันต่างๆก็คือค่อนข้างดีนะคะ ดึงดูดความสนใจได้ดี ตัวนี้คือซื้อมาประมาณ 3,200 นะคะ ตอนนั้นน้องเข้าโรงพยาบาลเป็น RSV แล้วก็เลยไปหาของเล่นที่ดึงดูดความสนใจ เพราะว่าตอนนั้นเดย่าก็คือแบบว่ากลัวพยาบาลมาก กลัวคุณหมอมาก เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาตัวเนี้ยไปซื้อตัวเนี้ยหน้าโรงพยาบาลมา แล้วก็มาให้น้องเล่น แล้วก็ถือว่าดึงดูดความสนใจได้ดี แล้วน้องก็เล่นตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็เล่นได้นานมาก แต่อายุ10 เดือน 5 เดือนละที่เริ่มที่แบบเล่นแบบไม่หยุดเลย แล้วก็เล่นทุกวันก็ของเล่นชิ้นอื่นๆของน้องก็คือแบบซื้อมาก็เล่นครั้งสองครั้งเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เบื่อแล้วก็ไม่ค่อยแตะ ส่วนมากเดย่าจะชอบของเล่นที่มีเสียงหมุนได้หลากหลาย Open up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเดียช่วยรีวิวของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการน้องในด้านต่างๆ
ของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของน้องจริงๆมันค่อนข้างจะมีเยอะนะคะ แล้วของเล่นทุกชิ้นส่วนมากที่เขาทำมาขายสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆของเล่นแต่ละอย่างเนี่ยคือจะมีข้อดีแตกต่างกันไป <laughs> แตกต่างกันไปแต่ละช่วงวัยอะนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่สามารถหาของเล่นที่แบบเหมาะสมตามช่วงวัยของน้องก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเล่นของเล่นที่เกินกว่าช่วงวัยก็ได้ เพราะว่าถือเป็นการฝึกด้วยค่ะ ของเล่นแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไป ซึ่งเด็กก็จะหาของเล่นที่แปลกใหม่ แล้วก็มีการสร้างความท้าทายให้กับน้องด้วยนะคะ ซึ่ง จะต้องอยากจะพูดถึงถ้าเกิดว่าอาทิเช่นนะยกตัวอย่างเช่นของเล่นชิ้นนี้ก็คือเสริมสร้างพัฒนาการทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของน้องก็คือเรื่องของการเดินการเกาะยืนแล้วก็รวมไปถึงการหมุนอย่างเงี้ยค่ะการสร้างพัฒนาการเรื่องของสีพัฒนาการในส่วนของการฟังเรื่องของเสียงแล้วก็ภาษาตัวนี้จะมีภาษาหลายภาษามีตั้งแต่ English พยายามหาของเล่นที่หลากหลายอะค่ะแล้วก็ดึงสมาธิดึงความสนใจของน้องให้ได้ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยคือคุณอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยศึกษาวิธีการเล่นให้ดีแล้วก็ถ้าเราอยากให้น้องเล่นแล้วแบบพัฒนาการไปได้ไวคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยเขาด้วยในการอธิบายในการสอนอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยอันนี้เดย่าเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ช่วยอธิบายสอนว่าเอ้ยเปิดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคอยสอนเขาบอกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอันนี้คือเล่นยังไงเขาก็จะแบบเล่นเองได้แล้วก็เข้าใจวิธีการเล่นได้ดีประมาณนั้น
แล้วคุณเดียมีการเลือกของเล่นยังไงให้เหมาะสมกับวัยของน้องคะ
จริงๆเนี่ยก็เลือกแบบสุ่มเลือกบ้างแล้วก็ รวมไปถึงทดลองบ้างอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็เอาของเล่นที่แบบเอามากกว่าช่วงวัยของเขาอะไรเงี้ยค่ะมาให้เขาเล่นก่อนยกตัวอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวเนี้ยอันนี้ก็ไป CF มาในอินเทอร์เน็ตก็คือแบบมันขึ้นเนาะแล้วไอ้ตัวเนี้ยคือจริงๆมันจะมีการ์ดของเขาอะค่ะที่แบบมาให้น้องฝึกว่าแบบทำสีทำรูปแบบอะไรต่างๆเงี้ยค่ะตามการ์ดซึ่งอันเนี้ยก็จะแบบฝึกให้เขาดูที่สีก่อนจริงๆอันเนี้ยมันเป็นพัฒนาการของเป็นของเล่นของเด็กวัยประมาณ3ขวบนะคะ 2-3 ขวบเนี่ยแหละค่ะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเอามาให้เดย่าเล่นก่อนในการแยกสีซึ่งตอนนี้เขาก็เดย่าเขาก็เริ่มเล่นเป็นที่จะแบบว่ามันเป็นตัวแม่เหล็กก็จะเริ่มแบบลากสีออกมาก็คือเดียก็เริ่มให้เล่นเป็นแบบแยกสีก่อน blue อะไรเงี้ยค่ะก็แบบเอาสีฟ้ามาเรียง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 แล้วก็แบบเอาสีแดงก็แดงแดงแดงมาเรียงก่อนให้เขารู้จักวิธีการเล่นก่อนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยังไม่ใช่ช่วงวัยของเขาแต่ว่ามันก็สามารถทำให้เขาเนี่ยฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กได้แล้วก็รู้จักการแยกสีแต่ละสีได้อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือวิธีการเลือกของเล่นซึ่งแต่เทคนิคในการเลือกของเล่นแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันบางบ้านก็เลือกตามช่วงวัยบางบ้านเขาก็เลือกตามความชอบของน้องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าของเดียก็จะเลือกถ้าเป็นสำหรับเสริมพัฒนาการก็จะเลือกประมาณนี้ค่ะให้ส่วนของเล่นที่แบบซื้อไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะตามร้านของเล่นก็จะไม่ค่อยซื้อให้เพราะไม่ค่อยตามใจส่วนมากก็จะให้ของเล่นน้องแบบทีละชิ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณเดียมีการสอนให้น้องอ่านหนังสือยังไงคะ
อ๋อเรื่องนิสัยของการรักการอ่านใช่ไหมคะส่วนนี้เนี่ยคือเดียปลูกฝังตั้งแต่ตอนช่วงน้องแรกเกิดเลยแล้วพอน้องเริ่มแบบคอแข็งตั้งคอได้ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการเริ่มเล่น flashcard เดี๋ยวยังมีคลิปให้น้องนะคะแบบน้องคือชอบดูสีสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนช่วง3 เดือนกว่าๆที่เขาเริ่มจะเห็นสีได้ชัดขึ้นเด็กวัย 1-2-3 เดือนเนี่ยจะยังเห็นสีได้ไม่ชัดมากเท่าผู้ใหญ่นะคะสายตาของเขายังเห็นภาพเป็นแบบขาวดำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็เดี๋ยวก็จะเลือกสร้างวิธีการที่รักการอ่านของน้องด้วยการเริ่มเล่น flashcard กับน้องก่อนแล้วก็ ค่อยๆ เปลี่ยนจาก flashcard เป็นหนังสือนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังสือนิทานก็จะเป็นพวกหนังสือนิทานแบบผ้าบ้าง เป็นแบบหนังสือแบบ pop-up บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เขาได้เห็นภาพ เห็นสี เห็นรูปการ์ตูนต่างๆ ที่แบบสร้างความสนใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำทุกวันทำมาเรื่อยๆ อาจจะแบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะเลือกแบบเช้าบ้าง เย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเดียก็จะเลือกแบบเช้ากลางวันเย็น ในช่วงเวลาคือสอดแทรกให้เขาในช่วงเวลาที่เขาเริ่มแบบไม่มีสมาธิหรือเริ่มงอแงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเอาตัวหนังสือ แล้วก็เอาพวกของเล่นเสริมพัฒนาการเนี่ยมาสอดแทรกให้เขาแต่ละช่วงเวลาของทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็น routine เดย่าก็เลยจะแบบมีนิสัยที่ค่อนข้างจะชอบหนังสือและการอ่านคือแบบถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเห็นหนังสือก็จะวิ่งไปหาหนังสือก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นของเล่นก็เล่นนะ แต่ว่าเขาก็จะคิดก่อนว่ามันเล่นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือจะแบบจะมีอยู่แค่นี้จะไม่ได้แบบสอนให้น้องติดจอ หรือว่าติดหน้าจอมือถือโทรศัพท์โทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้เปิดเลย
คุณเดียหัดให้น้องพูดภาษาอังกฤษยังไงล่ะ
เริ่มจากคำคำพูดเป็นคำคำบอกให้เขารู้ก่อนว่าอันนี้คืออะไร แล้วก็คือพูดเป็นประโยคก็คือพูดมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วค่ะ ถ้าเป็นประโยคเนี่ยจะเป็นตั้งแต่แรกเกิด แต่ว่าจะเป็นประโยคสั้นๆคำถามที่เข้าใจง่าย แล้วก็สิ่งของที่แบบเราชี้ให้เขาแบบเป็นชิ้นๆเป็นอย่างๆว่าสิ่งนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้ this is a book อะไรแบบนี้ค่ะ this is berry แนะนำเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสิ่งที่เขาสนใจเป็นคำสั้นๆ ประโยคสั้นๆก่อน เริ่มจากแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องก็แบบจะรู้เรื่องละ เริ่มรู้เรื่องละ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเรียกแพมเพิร์สว่าแบบ nappy ถ้าเขารู้ว่านี่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนหรือว่าอาบน้ำเขาก็จะแบบ nappy nappy ชี้ชี้ไปที่แพมเพิร์สละอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณเดียมีการฝึกให้น้องพูดภาษาอังกฤษยังไงล่ะคะ
จริงๆก็เดียก็จะเพิ่มการพูดภาษาเนี่ยต่างๆ สอดแทรกเข้าไปในช่วงวัยตั้งแต่น้องแรกเกิดละค่ะ ก็คือพูดจากประโยคสั้นๆร้องเพลงภาษาอังกฤษ ก็คือเดย่าก็จะกลายเป็นเด็กที่ชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษมากด้วยความว่าเคยเป็นครูมาก่อน สอนนักเรียนตอนม.1 ม.2 ม.3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาก็เลยทำให้เข้าใจว่าเด็กอ่ะจะต้องสอดแทรกแล้วก็ปลูกฝังทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างเขาถึงจะรักในการฟังภาษา แล้วก็รักในการพูดภาษาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในช่วงทดลอง จริงๆก็แบบว่าไม่ได้คาดหวังว่าให้น้องต้องแบบเก่ง แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้แบบดีอะไรแบบนี้นะคะ คือความคาดหวังที่ทำให้ก็คือแค่อยากให้เขาอะรู้จักการใช้ภาษาแล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออก ดังนั้นก็อยากจะฝากให้คุณพ่อคุณแม่คืออาจจะพูดเก่งไม่เก่งก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีมากก็ได้ ก็คืออยากให้ทุกคนแค่แบบกล้าพูดกล้าแสดงออกกับเขาถูกผิดถูกเดี๋ยวเขาไปเรียนเอาในอนาคตได้ แต่ว่าระหว่างทางเนี้ยอยากให้แบบช่วยแบบสอดแทรกปลูกฝังให้เขารู้จักรักการพูดแล้วก็รักการใช้ภาษา แล้วก็เข้าใจวิธีการจะใช้ภาษาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ จริงๆแล้วแค่สร้างความกล้าให้เขา ส่วนเรื่องของความรู้ความเข้าใจก็เดี๋ยวไปเรียนกันในอนาคตข้างหน้า ตอนอนุบาลป.1 ป.2 เดี๋ยวนี้คือการเรียนการสอนก็ค่อนข้างจะดี สื่อการเรียนก็คือค่อนข้างจะดีนะคะ คุณครูให้ความสนใจมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Little Daiya ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำกิจกรรมหรือมาแชร์เทคนิคอะไรดีๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดียเข้าไปตอบเอง